มาดูความโมโหร้ายวันนี้ลูกค้ามาด่าถึงที่มาดูครับโอ้โห ด่าผมหน่อยพี่ อะไรเนี่ย รถอะไรมาเนี่ยเฟียวๆเนี่ยฟิล์มเฟิร์มอะไรไม่ติดให้สักอย่าง
ใช่
กันชนอะไรไม่มีเลย
ครับผม
โอ้โห อะไรเนี่ยกระบะก็ไม่มี
แม็ก ไลเนอร์ก็ไม่มี
มาตั้งไกลโดนหลอกแล้ว พวงอะไรมี พวงอะไรมีมาตั้งไกลโดนหลอกแล้วแบบนี้โดนหลอกไหมพี่
ครับผม ไม่ครับ
โอ้โห เมื่อกี้ยังจะโดด ใส่ผมอยู่เลยเนี่ย
ก็คือว่า
สบายใจนะพี่นะ
สบายใจแล้วครับ
ครับผม
ครับผม
ก็ผมบอกให้เลยครับเคสแต่ละเคสเนี่ย เราแก้เคสให้ไม่เหมือนกันนะพี่นะ
ครับ
เราดูตาม เราเลือกช่วยเหลือลูกค้าตามความเหมาะสมของเคสนั้นๆนั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่ากลุ่มอาชีพ ที่ support เรื่อง เป็นลักษณะของพี่นี่ทำเป็นงานแบบส่วนตัวนะพี่นะ
ครับผมส่วนตัวธุรกิจ
ครับผมทำงานส่วนตัวก็คือลูกค้าต้องดาวเยอะนิดนึงนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะเราไม่ต้องน้อยใจนะเพราะถ้าเราดาวเยอะ ค่าผ่อนเราก็สบาย
ครับ
ถูกต้องไหมพี่
ถูกต้องครับ
ครับผมเราสบายเนี่ยเงินเหลือเราก็เยอะขึ้นถูกต้องไหมพี่
ครับ
เหลือแต่ละเดือนแทนว่าเรารับมา 30,000 50,000 70,000 80,000 เงี้ยแทนว่าจะเหลือหลักพันหลักร้อยเรากลับเหลือหลักหมื่น ตังเก็บก็เยอะขึ้นนะพี่นะ
ครับผม
โอ้โหคันเนี้ยดูแล้วเนี่ย ขับไปเพียวๆแบบนี้ ไปเก็บตังค์นิดหน่อยนะพี่นะใส่โน่นใส่นี่เพิ่มเติมหลักร้อยหลักพันไม่ยากหรอก
ครับผม ครับ
นะคิดว่าทำได้ไหมพี่
ได้ครับสบาย
จะผ่อนหมดไหมพี่
2 ปีหมดแล้วครับ
โอ้โห ดูสิ2 ปีหมดยังไงล่ะนี่สู้ไหมเขาทำทุเรียนนะครับผมจะบอกลูกค้าทำทุเรียนเยอะมากตอนนี้แล้วผมนับถือหัวใจของคนทำทุเรียนตอนนี้ขอประกาศในไลน์นี้เลยแล้วกันว่าทุเรียนมาที่เรา จบแน่นอนเอ้าพี่ บ่งบอกถึงความใจในใจณวินาทีนาทีนี้ให้หน่อยครับว่า รู้สึกแบบไหนพี่
ก็ตอนนี้รู้สึกแบบว่าสบายใจครับดีครับที่นี่
โอ้ยสบายใจแล้วเมื่อกี้กระโดดใส่ผมอยู่เลย
ที่นี่ที่นี่ ที่นี่ บริการดีครับผม
โอ้ยบริการดีนี่ เราไม่ได้แกล้งเอาใจ กระโดดใส่หยุดฟังเรา1 นาทีแล้วท่านอาจจะกลับมาขอบคุณก็ได้ดูรอบๆให้หน่อยรถอะไรเนี่ยโอ้โหมหาศาลเลยรถนี้ <laughs> สวยจริงๆสวยจริงพี่ผมบอกเลย โฉมนี้ หาตังหาเงินโอ้โหนี่เครื่องยนต์ไม่ต้องห่วงพี่ซุปเปอร์เลยตัวนี้แบบดีๆมีโหมดกดนู่นกดนี่พี่กดเล่นได้หมดเลยนะ พี่อย่างนี้ ชี้นิ้วแบบเชียร์ให้หน่อยพี่ถ้างั้นชี้นิ้วเชียร์ให้หน่อยพี่เชียร์โอ้ย ขอบคุณครับขอบคุณนะพี่ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับพี่ครับขอให้ น้องขอภาพตรง
วันแรกที่เธอมาไม่มีอะไรเลยสักอย่าง แล้วทำไมวันนี้ไป เธอดันเอาไปหมดทุกอย่าง สร้อยทองเครื่องใช้รถยนต์นาฬิกาแม้แต่หมด วันแรกที่เธอมาไม่มีอะไรเลยสักอย่าง แล้วทำไมวันนี้ไป เธอดันเอาไปหมดทุกอย่าง สร้อยทองเครื่องใช้รถยนต์นาฬิกาแม้แต่หมด
มาดูมาดูนี่แคปเตี้ย นี่ เราไม่ได้ขายรถทำงานอย่างเดียวนะรถทำเงินแบบว่าสวยๆแบบนี้เราก็ขายนี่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 ดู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 กระบะแคปทรงเตี้ยใส่แต่งซิ่งโอ้ว้าวสวยจริงๆโอ้โหสวยมหาศาลนี่สวยแบบนี้มาดูใกล้ๆกันโอ้โหนี่อะไรเนี่ย ว้าว นี่ดูชุดแต่งสกอนตัวเตี้ยหน้าหล่อ Z Edition ใหม่ล่าสุด ว้าว มาดูรีวิวหลังกัน จะโอ้โห อะไรเนี่ยเบรกก่อนสวยจริงนี่ดูด้านหลังว้าว ดูตูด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 สก่อนนี่สเกิร์ต ยังสวยอะครับ ว้าว